ส่องภาพกาละแมร์ พัชรศรีหลังหายหน้าจากวงการภาพล่าสุดสวยกว่าเดิมมาก เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศโด่งดังจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก และเคยมีผลงานด้านการแสดงภาพยนตร์เรื่องแก๊งชะนีกับอีแอบและในเวลาต่อมาจากกรณีที่กาละแมนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังได้รีวิวสินค้าโอ้อวดเกินจริง จึงทำให้ถูกตรวจสอบและดำเนินคดีมากถึง เจ็ด คดี จนตัวเองต้องออกมาประกาศขอโทษสังคมและขอยุติหน้าที่พิธีกรทุกรายการอย่างไม่มีกำหนดวันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดภาพอดีตพิธีกรดังอย่างกาละแมร์ พัชรศรีหลังหายหน้าจากวงการ ภาพล่าสุดสวยกว่าเดิมมาก โดยเธอนั้นได้เผยภาพล่าสุดพร้อมระบุข้อความว่า มัทฉะลาเต้ยังมีฟอง แล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น สวยมากอะหน้าเด็กมาก ชอบลุคนี้ค่ะ ดีต่อใจสุดๆเลย อายุทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆ สี่สิบบวกยังไงให้ดูวัยรุ่น ยอมดูดีมาก รูปนี้วัยรุ่นมากค่ะพี่แม่